เราจะสอบใบขับขี่เราต้องไปเรียนนะครับเราขับรถเลยต้องไปเรียนเลยแล้ว
ค่ะ
ขับรถเนี่ยแค่อุบัติเหตุก็คือชนกันได้รับบาดเจ็บเสียทรัพย์สินเสียหายใช่ไหมครับแต่อาวุธปืนเนี่ยเกิดผิดพลาดขึ้นมาคือชีวิตเลยนะ
ค่ะ อืม
เป็นการสูญเสียที่รุนแรงมากนะครับทำไมเวลาเรามีอาวุธปืนเราขอมีอาวุธปืนเนี่ยนะครับทำไมไม่ฝึกอบรมก่อน บางคนเนี่ย ไม่รู้ด้วยซ้ำไปมีอาวุธปืนมาตั้งแต่ต้นจนทั้งบางคนแก่ตายเลยนะไม่ได้ว่าแช่งกันนะครับยังไม่รู้เลยว่ากฎความปลอดภัยในอาวุธปืนสิบข้อมันมีอะไรบ้าง ไอ้นี่แหละครับ ผมก็สนับสนุนท่านอาจารย์ฐานันศักดิ์นะครับว่าควรจะต้องฝึกอบรมซะก่อน นะฮะให้รู้ว่าวิธีการใช้อาวุธปืนอย่างปลอดภัยเนี่ย มันมีอะไรบ้างมีขั้นตอนอย่างไรบ้างทุกวันนี้เราแค่ยื่นขอปสาม นายทะเบียนที่จะออกอาวุธปืนได้ไม่ถามเลยถามว่าคุณมีมีอาชีพไหมมีรายได้ไหมนะครับมีประวัติอาชญากรรมไหมนะมีนู่นนี่นั่นไหมตามคุณสมบัติที่กำหนดมาแต่ไม่เคยถามว่าคุณใช้อาวุธปืนเป็นไหมคุณรู้กฎความปลอดภัยไหม
อืม
คุณฝึกอบรมมาหรือเปล่าไอ้นี่แหละครับมันถึงเวลาแล้วยังที่เราควรจะต้องหันมาให้ความใส่ใจกับเรื่องนี้ครับ
อืม จริงค่ะ มีอะไรจะเสริมไหมคะถึงเรื่องในต่างประเทศ หรือว่าเราส่งคุณวิทยากันก่อน <laughs> เกรงใจเดี๋ยวมีรายการต่อไปต่อ
ครับ ครับ ครับ
ได้เลยค่ะ อยากจะทิ้งท้ายถึง เอ่อ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหมคะ ถึงใครหลายคนที่อาจจะเป็นคนทั้งขายเอง หรือว่าใครที่อาจจะเข้าถึงปืนเถื่อนเหล่านี้ได้ คุณวิทยามีอะไรจะทิ้งท้ายถึงพวกเขาเหล่านั้นที่อาจจะเป็นต้นเหตุนำไปสู่ไหมคะ
ผม
เชิญค่ะ
ต้นเหตุเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยเรากำลัง วัวหายล้อมคอกใช้ภาษาคำโบราณอย่างเงี้ยนะภาษิตวัวหายล้อมคอกแล้วเราก็กำลังโทษนู่นโทษนี่กันโทษโทษ Blank gun โทษการมีอาวุธปืนง่ายเกินไปโทษนู่นโทษนี่กันไปเยอะครับแล้วแต่บางคนไปโทษเกมโทษอะไรแต่ผมอยากจะมองให้ครบมันทุกทุกมิติครับว่า ปัญหาทั้งหลายทั้งปวงแต่ความรุนแรงเอากรณีของ ที่ทีมที่พารากอนเกิดขึ้นกันแล้วกันนะครับว่าเราไม่ต้องโทษอะไรมากแล้วครับโทษอย่างเดียวครับ โทษผู้ปกครองว่าไม่ได้ดูแลลูกหลานเราอย่างใกล้ชิดดีพอ นะเราเลี้ยงกันเราเลี้ยงลูกหลานเราด้วยอะไรครับวันนี้เราเลี้ยงด้วยโทรศัพท์มือถือเราเลี้ยงด้วย iPad เราเลี้ยงเขาด้วยเงินแต่เราไม่ได้ให้ความคำชี้นำชี้แนะในสิ่งที่ถูกต้อง ความอบอุ่นในครอบครัวนะครับ โดยสรุปของผมที่จะทิ้งท้ายก็คือว่า พ่อแม่รังแกฉันครับ ถ้า พ่อแม่ให้ความเอาใจใส่ลูกดูแลลูกในทุกมิตินะครับคอยดูแลเอาใจใส่ให้ความรักความอบอุ่นประคับประคองดีนะครับสอนว่าอะไรควรจะทำอะไรคุณจะทำอะไรคุณควรอะไรคุณไม่ควรนะครับมันจะลดปัญหาอาชญากรรมในทุกๆมิติลงได้ครับ
อืม ขอบคุณมากเลยค่ะคุณวิทยาสุขสมโสดนะคะที่ได้ให้เกียรติพูดกับเราในวันนี้ว่าที่มาที่ไปของ Blank gun เดี๋ยวเขาทำกันยังไงแต่ไม่ได้ชี้ช่องให้คุณผู้ชมหรือว่าใครหลายคนที่อาจจะอยากรู้ว่ามันดัดแปลงยังไงเราไม่ได้อยากจะให้ข้อมูลในด้านนั้นนะคะแต่ว่าอยากชี้ให้ฟังว่าคดีที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยต้นเหตุมันไม่ใช่เรื่องของการมาโทษว่าปืนแต่ให้โทษหรือว่ามองไปว่าที่มาที่ไปเนี่ยคือเรื่องของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็สถาบันครอบครัวนี่คือสิ่งที่คุณวิทยาฝากไว้กับพวกเราในวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณ
ค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ มันอาจจะพูดติดๆขัดนิดหน่อยเพราะมันเป็นออนไลน์แล้วหนูไม่รู้ว่าหนูต้องตอบตอนไหนเพราะคุณวิทยาอาจจะไม่รู้ว่าต้องตอบเวียนตอนไหนเมื่อกี้ทิ้งท้ายให้เวียนนะคะบอกว่าเลิกมองวัวหายล้อมคอกสักที
ครับ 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 ครับ
เลิกกลับมาพูดกันถึงเรื่องอาวุธปืนหรือมันทบทวนได้นั่นแหละเรื่องว่าปืนเถื่อนหรือการครอบครองที่เข้าถึงง่ายเนี่ยมันคืออะไรก่อนที่จะไปถึงเรื่องพ่อแม่รังแกฉันเมื่อสักครู่นี้นะคะเวียนอยากจะถามว่าก่อนหน้านี้เนี่ยในประเทศไทยเคยมีนิรโทษกรรมปืนเถื่อนใช่ไหมคะ
ครับ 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 ครับ
ตอนนั้นเขานิรโทษไปแล้วแต่ทำไมมันยังมีอยู่เล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าเขาทำกันยังไงหรือทำไมถึงไม่ได้ผล
ครับ คืออย่างนี้จริงๆแล้วอ่ะหลายครั้งที่เราเราพยายามจะ ยกสถิติ
ค่ะ
ว่าประเทศไทยเนี่ยมันมีปืนสูงสุดในเอเชีย
อืม
นะครับว่ามีสิบล้านกระบอกขึ้นแล้วก็มาแยกว่าเป็นปืนที่ถูกต้องกฎหมายเนี่ยในระบบเนี่ยหกล้านนะครับแล้วก็นอกระบบคือปืนเถื่อนเนี่ยสี่ล้าน
อืม ค่ะ อืม
นะครับจริงๆมันดูแค่นี้มันไม่พอ
อืม
นะครับเราบอกว่ามาสูงสุดจริงๆแล้วในหลายประเทศอย่างฟิลิปปินส์เนี่ยเขาผลิตปืนเลยนะมีโรงงานผลิตปืน Armscor แล้วส่งทั่วโลกอะไรต่างๆครับหรือซิกซาวเออร์เป็นของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย
ค่ะ อืม
นะครับทุกคนมีปืนแต่ว่าก็ไม่ได้ก่อเหตุ
อืม
นะครับทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ว่าพอเรามาดูลงรายละเอียดแล้วเนี่ยนะครับไอการก่อเหตุที่ใช้อาวุธปืนนะครับจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จริงๆ แปดสิบถึงแปดสิบสองด้วยซ้ำใช้ปืนเถื่อน
อืม อืม
นะครับถามว่าทำไมถึงใช้ปืนเถื่อนเพราะว่าไอ้ปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยมันถูกยิงแล้วหัวกระสุนเนี่ยเข้าไปเก็บ
อืม
นะครับเพราะนั้นถ้าเกิดว่ามีเหตุก็เอาปืนกระบอกนั้นว่ายิงจากคนที่จริงไหมไปยิงแล้วทดสอบเปรียบเทียบกัน
อืม
อ่าถ้าใช่ก็คือคนนี้เป็นคนก่อเหตุ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นไอ้ลักษณะแบบนี้มันเป็นลักษณะทั่วไป
ค่ะ
คนจะก่อเหตุก็เลยมองว่าเอ้ยถ้าเราปืนจริงนะครับไปยิงถูกจับถูกยึดปืนไปตรวจสอบอ้าวก็เสร็จ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นวิธีการก็หาปืนเถื่อน
อืม
นะครับ
ที่ตรวจสอบไม่ได้เลยว่าใครคือเจ้าของยิงมาจากไหนรายละเอียดคืออะไร
ครับ ครับ ทีนี้ มันก็มีลักษณะอย่างหนึ่งก็คือโดยธรรมชาติปืนเถื่อนเนี่ย มันไม่ได้ใช้เทคโนโลยีซับซ้อนอะไร มันใช้ลำกล้องถูกไหมครับลำกล้องก็คือไปลงกลึงที่ไหนมันก็กลึงให้ได้เป็นท่อลำกล้องเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไปใช้เป็นกระบอกปืนหรือเปล่า
ค่ะ อืม
นะครับ กับชุดลั่นไก
ค่ะ
ที่เหลือก็ตกแต่งเอาตามด้ามเดิมหาไม้หาอะไรมากลึงมาอะไรทุกทำได้หมด
อืม
นะครับสมัยก่อนมันก็จะมีพวกปืนเถื่อนแบบไทยประดิษฐ์
ค่ะ
นะปืนเถื่อนแบบปืนปากกาเด็กช่างกลเด็กเทคโนมันก็ทำกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อยิงแล้วมันโยนทิ้งมันสืบไม่ได้ว่าใครเป็นเจ้าของ
อืม
ดังนั้นเนี่ยไอ้ปืนเถื่อนเนี่ยมันก็เลยกระจาย
ค่ะ
แล้วที่ผ่านๆมาเนี่ยพอมันใช้ปืนเถื่อนเยอะรัฐบาลรู้คนนี้ก็อ่ะโอเควิธีการนี่ไปไล่จับแบบมันก็คงยากเอาเป็นว่า โทษมันหนัก
ค่ะ
นะจริงๆปืนเถื่อนเนี่ยโทษหนักเพราะว่าเวลาตำรวจจับกุมเนี่ยตำรวจก็ต้องมาเช็คดูว่าเฮ้ยถ้ามีคุณมีปืนเถื่อนในครอบครองเนี่ย
อืม
ต้องไปยิงพิสูจน์ว่ามันเฉพาะคุณยิงคนนี้หรือเปล่ามันมีคดีอื่นที่คุณไปก่อเหตุด้วยหรือเปล่า
อืม
จริงๆโทษมันหนักนะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับเขาก็เลยบอกว่าโอเคถ้าจะไปไล่หาเนี่ยใช้วิธีนี้สกรรมก็คือคุณมาแจ้งซะก็คือดึงเข้ามาสู่ระบบ
อืม อืม
นะขึ้นทะเบียนซะให้มันถูกต้องมีอะไรจะได้ตรวจสอบ
อืม
แต่ถามว่าโดยหลักนะครับใครใครมันจะกล้าเอาขึ้นมาเพราะว่าเอาขึ้นมาแล้วเอาถ้าเกิดตรวจสอบเกิดไปยิงทดสอบแล้วมันไปเกิด
อืม ไปตรงกับคดีก่อนหน้านี้อืม
เทียบโดยระบบคอมพิวเตอร์อ่าครับก็อาจจะนั่นอีกมันก็เลยเกิดความระแวงของประชาชนด้วย
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเก็บไว้ซ่อนไว้นะครับไม่ตรวจเจอก็โอเคก็แค่นั้นนะครับอันเนี้ยมันก็เลยเป็นข้อเท็จจริงซึ่งมันทำให้ปืนเถื่อนเนี่ยมันยังระบาดอยู่ในประเทศไทย
อืม อืม
นะครับด้วยอาจจะเทคโนโลยีการผลิตมันง่าย
ค่ะ
นะครับวัตถุดิบหาง่าย
อืม
ทำเองราคาถูก
อืม
ในขณะที่ถ้าเทียบกับปืน จากต่างประเทศเนี่ยกระบอกนึงเป็นแสน
อืม
อย่างเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นเงื่อนไขซึ่งมันยังทำให้ปืนเถื่อนเนี่ยระบาดอยู่ในสังคม
อืม
นะครับ
เอ่อ นิรโทษกรรมปืนเถื่อนนี่คือในรัฐบาลไหนนะคะ พศไหน
จริงๆเมื่อเมื่อเมื่อที่ผ่านมาก็ทำนะครับมาก็เราเคยทำอยู่ครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นเนี่ยนานมาแล้วเราใช้นิรโทษกรรมส่วนใหญ่ก็จะเป็นปืนแก๊ปปืนอะไรซึ่งสมัยก่อนเนี่ย
อืม ค่ะ
นะครับสมัยก่อนตามป่าเขาเนี่ยความที่ปืนมันแพง
อืม
นะครับชาวบ้านก็ทำปืนแก๊ป
ค่ะ
นะครับนะแล้วก็ใช้ในป่าเขาว่ารัฐบาลต้องการจะคุมก็ใช้แบบหลักนิรโทษกรรมเขาก็มาขึ้นทะเบียนซะอันนั้นก็ไปอยู่ตามบ้านก็ถูกต้อง
อืม
นะครับแต่เมื่อเร็วๆนี้พอมันมีคือคือในทุกเหตุการณ์ในคล้ายๆต่างประเทศกับไทยเหมือนกันพอมีเหตุการณ์
ค่ะ
active shooting mass shooting เนี่ยนะครับหลายรัฐบาลก็จะพยายามเอาเรื่องการ
อืม
control policy เนี่ยปรับมานะครับแล้วก็มาทำ
อืม
นะอย่างเมื่อเร็วนี้นะครับอันเนี้ย เท่าที่ผมทราบก็รัฐบาลก็ออกมาตรการมาแล้วใช่ไหมเนี่ยเพิ่งประชุมเมื่อไม่นานมานี้ก็
อืม
มีมาตรการระยะสั้นระยะยาวอะไรต่างๆเพื่อพยายามจะตะปบให้มันเข้าระบบเหมือนกัน
อืม ครอบครองปืนแล้วก็เมื่อกี้ที่คุณวิทยาได้พูดทิ้งท้ายไว้คือในต่างประเทศเองอะปรากฏว่าผลที่ออกมาคือในอเมริกาที่เขาครอบครองปืนเยอะอะคดีดูน้อยกว่ากับประเทศที่ไม่ครอบครองอย่างนี้เหรอคะหรือว่ามันคือยังไง
ครับ คือคืออย่างนี้ครับบ้านเราอาจจะเรียกว่ามันแผงก็ได้นะคือในเมืองนอกเนี่ยจริงๆถามว่าไอ้
อืม
blank gun เนี่ยในเมืองนอกมันใช้ว่า blank firing gun
อืม
นะไอ้ blank firing gun เนี่ยในเมืองนอกเขาถือว่า ไม่ผิดกฎหมายเหมือนกัน
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าเขาก็จะไปออกกฎหมายเพิ่มเติมในหลายๆประเทศหลายมลรัฐก็คือว่าถ้าคุณมีไว้ในครอบครองเนี่ยห้ามคุณนำไปแสดงหรือโชว์ในที่สาธารณะ
อืม
อ่าก็คือพูดง่ายๆว่า ในต่างประเทศเนี่ยเขาใช้ตรงตามวัตถุประสงค์เช่นในการแสดงเขาก็ซื้อไปเพื่อการแสดง
ค่ะ อืม
นะครับหรือไปปล่อยตัวนักกีฬาเขาก็ทำแค่นั้น
อืม
นะครับส่วนไอ้ บี บี กันเนี่ยมันต่างจาก blank gun ก็คืออันนี้ไปยิงนกยิงอะไรต่างๆเล็กๆน้อยๆสนุกสนานอันนั้นในในกลุ่มเด็กในกลุ่มอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นไอ้
ค่ะ
blank gun ในในเมืองนอกเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดแผงแบบบ้านเรา
อืม
นะไอ้บ้านเราก็เฮ้ย ถ้าเป็นอย่างนี้มันเหมือนก็เปลี่ยนซะลำกล้อง
อืม
มันก็เอามาใช้
อืม
มันใช้ผิดวัตถุประสงค์นั่นแหละครับ
รายละเอียดอันนี้พูดกับคุณผู้ชมนะคะว่าเดี๋ยวเวียนจะถามต่อว่าการดัดแปลงหรือว่าการทำเนี่ยมันซื้อง่ายยังไงแต่ไม่ได้จะบอกไปเพื่อให้ใครหลายคนเอาเป็นช่องทางในการไปซื้อแล้วมาทำผิดกฎหมายแบบนี้นะคะแต่ว่าอาจจะบอกไว้เพื่อตำรวจโอเคเข้าใจแล้วงั้นเดี๋ยวผมไปจัดการต่อเองครับเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าที่มาที่ไปของการไปซื้อลำกล้องหรือการจัดหาซื้อกันเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นร้านที่ขายอาวุธปืนอย่างเดียวหรือหาวัตถุดิบได้ง่ายขนาดไหนคะ
อ่าคืออย่างนี้ครับอันที่หนึ่งเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยโอเคถ้าเราใช้ปืนถูกกฎหมาย
ค่ะ
นะครับถ้ามันอาจจะมีตกเสื่อมหรืออ่ายิงแล้วสมมุติว่ามันเกิดร้าวเกิดอะไรแล้วก็โอเคไปร้านปืนแล้วก็ซื้อ
อืม
นะครับอันนั้นเป็นเป็นระบบปกติที่เราเปลี่ยนเหมือนอะไรที่เป็นของเสียเหมือนรถเสียแล้วก็เปลี่ยนอะไร
อืม
นะครับทีนี้ไอ้ปืนบีบีกันเนี่ยนะครับมันเป็นเนื่องจากว่าไอ้ลำกล้องมันเนี่ยมันจะมีไอ้ตัวที่มากันเวลามันถ้าเกิดว่ากระดาษหรืออะไรมันระเบิดออกไปเนี่ย ยังไงมันก็ไม่ออกจากปากกระบอก
คือเหมือนมีตัวกั้นเอาไว้ว่ายิงแต่ไม่ได้ออกไปจริงๆเพราะเป็นปืนของเล่นปืนที่เอาไว้ใช้แสดง
ใช่ไหมครับ ครับ ไม่ได้ออกไปแต่ใช้เสียง ใช้เสียงใช้แสดงนะครับเพราะนี้ไอ้ลำกล้องเนี่ยไซส์มันมันก็วัดไม่ยาก
อืม อืมค่ะ อืม
ใช่ไหมครับทีนี้วิธีการก็คืออย่างที่บอกว่าเฮ้ยถ้าท่อขนาดนี้เขาเขาออกมาแล้วเขาก็ไปลงกลึง
อืม ค่ะ
แล้วใช้เหล็กโอเคขนาดนี้นะครับถ้าดูก่อนหน้านี้มันมีบีบีกันที่ไอ้ Blank gun ที่เสนอขายอุปกรณ์เนี่ยมันก็ทำเหมือนที่คุณวิทยาว่าว่าเฮ้ยทำแล้วเนี่ยถ้าคุณทำไม่สะดวกนะคุณหาผมแล้วผมจัดการให้อย่างเงี้ยเพราะนั้นเนี่ยไอ้พวกนี้ก็โชว์บางทีขายเลยนะโชว์ขายเลยว่าโอเคมีกระบอกอย่างนี้คุณจะเอาไซส์เท่าไหร่เป็นจุดเก้ามมเป็นจุดสามแปดศูนย์มันก็จะมีบอกหมด
อืม อืม อืม
นะครับแล้วก็บางทีชุดลั่นไกมันแค่ตอกท้ายแล้วมันก็ระเบิดนะครับบางทีก็เสนอเปลี่ยนชุดลั่นไกบางทีก็โอเคขายเฉพาะตัว
ค่ะ
ลำกล้องมันอย่างเดียว
อืม
นะครับมันก็เลยเกลื่อนตลาดเพราะว่ามันซื้อมาถูก
อืม
แต่บางคนก็เฮ้ยทำไม่เป็นเดี๋ยวเกิดมานั่นก็ สั่งซื้อทั้งกระบอกเลยไอ้พวกนี้ก็จะไปซื้อซื้อกว้านซื้อมาแล้วก็มาทำแล้วก็ส่งตามตามออเดอร์มากันเถอะใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ อืมเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะเราคุยกันถึงว่าเคยทำนิรโทษกรรมปืนเถื่อนไปแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะจัดการได้อาจจะถกเถียงกันต่อว่าจริงๆแล้วคนไทยเนี่ยการครอบครองปืนควรจะทบทวนไหมให้แน่นแฟ้นเหรอไม่ใช่ให้มันแบบเข้มงวดมากขึ้นหรือจะให้ละหลวมหรือปล่อยมากกว่านี้เวียนอยากถามต่อค่ะว่าถ้าในเมื่อเราเคยนิรโทษกรรมปืนเถื่อนแล้วไม่สำเร็จเราควรจะมีวิธีการไหนเพื่อ
ครับ ครับ
ควบคุมการครอบครองปืนของคนไทยไหมคะ
ครับ คืออย่างนี้ครับเราเราก็เรียนรู้จากต่างประเทศค่อนข้างเยอะนะเหมือนกับว่าเวลาเราจะทำเนี่ยเราก็ไปดูว่าเฮ้ยเมืองเมืองนอกโอเคละไอ้ระบบของไทยถามว่าตอนนี้มันดีไหมดีแน่นหนา
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราก็ไปพบว่าหลายประเทศอย่างอิสราเอลหรือหลายประเทศอ่ะโอเคคุณไปตรวจสุขภาพจิตก่อน
อืม
นะครับญี่ปุ่นคุณซื้อไปคุณจะต้องแจ้งเลยว่าปืนคุณจะไปไว้เนี่ยไว้ที่ไหน นะครับห่างจากตัวเด็กไหมแล้วเจ้าหน้าที่มาตรวจปุ๊บคุณบอกว่าปืนไว้ที่เนี่ยตรวจไหนมาดูที่อ่ะตาพาไปดูเจอจริง
อืม
นะครับแล้วก็จะมีการอย่างที่บอกฝึกอบรม
ค่ะ
นะครับพอก่อนจะไปซื้อปืนเนี่ยคุณได้รับอนุญาตปุ๊บตรวจประวัติครบถ้วนแล้วนะครับก็โอเคหรือแม้กระทั่งในต่างประเทศอย่างหลายๆมลรัฐในอเมริกาเนี่ยนะครับ กรณีที่มันคุณเคยมีประวัติไม่ใช่ประวัติอาชญากรรมอย่างเดียวนะประวัติการใช้ความรุนแรงในครอบครัว
อืม
อันนี้เขาก็จะไม่อนุญาต
ค่ะ
หรือเมื่อใดก็ตามที่เกิดการใช้ความรุนแรงในครอบครัวเขาจะมาเช็คดูว่าเอ้ยคุณมีปืนไหมถ้ามีปืนเอากลับมาก่อน รัฐมีการอายัดไว้ชั่วคราว
อืม
จนกว่าคุณจะหายหรือมีอะไรหรือบางคนก็เก็บไปเลยก็มี
อืม
ไอกระบวนการพวกนี้หลายๆส่วนเนี่ยนะครับเราก็เรียนรู้เราก็พยายามเอามาแต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่า จริงๆมันมี demand กับ supply
อืม
มันมีบางประเทศด้วยซ้ำอย่างในอเมริกาใต้เนี่ยอ่ะคุณจะซื้อปืนใช่ไหม ทุกสองปีคุณต้องมาแบบขึ้นทะเบียนรถอ่าก็คือไม่ไม่สามารถออกใบอนุญาตต่อชีพให้ ซื้อไปสองปีเอาปืนมามาต่อทะเบียนรัฐก็ได้ตังค์ด้วย
อืม
อ่าให้คืออ่าจะบอกว่าเก็บเป็นค่าตรวจ แล้วในขณะเดียวกันก็ดูที่คุณดัดแปลงคุณเพิ่มอะไรคุณอะไรไหมใช่ไหมครับพอดัดแปลงก็แบบตรวจปุ๊บก็เอาเงินเข้าหลวงด้วยส่วนหนึ่ง บางแห่งก็เอาเงินตรงนี้ไปทำเป็นกองทุนเพื่อความปลอดภัยจากการใช้อาวุธปืน
อืม
นะครับ ไอ้บทเรียนต่างๆเหล่านี้เราก็เรียนรู้เราก็พยายามมาปรับใช้แต่ทีนี้ ในตลาดปืนเนี่ยมันมันมีเรื่องกลไกตลาดมันมันไม่ใช่มีเรื่องเฉพาะเรื่องนี้อย่างเดียวถูกไหมครับ
อืมเรื่องที่ควบคุมแต่มันยังมีคนที่ต้องการซื้อและคนที่พร้อมที่จะขาย
อ่าแล้วแล้ว
อืมนี่คือกลไกตลาดอืม
ครับแล้วที่สำคัญมันมีปืนสวัสดิการซึ่งหลังๆเนี่ยอย่างปืนในตลาดถ้าเราซื้อจากอเมริกาจากสวิตเนี่ยกระบอกหนึ่งแสนนะครับพอมาเราทำปืนสวัสดิการเราก็ไปซื้อจากตุรกีเราไปซื้อจาก อย่างฟิลิปปินส์เนี่ยบริษัทอาร์มสกอร์เนี่ยเขาก็ผลิตนะเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าเป็นเอกก๊อปปี้อ่ะมันเหมือนหมดใช่ไหมครับคุณภาพดีเท่ากันอะไรต่างๆแล้วมันก็กลายเป็นปืนที่มันลดระดับคือราคาถูกนะครับ
ค่ะ
เข้าสวัสดิการด้วยเข้าอะไรต่างๆด้วยอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งครับ
อืมคืออาจารย์เวียนถามอาจารย์ว่าถ้าในเมื่อเราเคยนิรโทษกรรมปืนเถื่อนไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้มีประสิทธิภาพขนาดนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ยกตัวอย่างนะคะว่าอย่างในต่างประเทศเนี่ยใครที่จะมาซื้อปืนก็ต้องไปตรวจสอบกันก่อนว่าคนนี้เนี่ยมีประวัติการใช้ความรุนแรงไหมมีเรื่องของสุขภาพจิตหรือเปล่ามีเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่อาจจะนำปืนเหล่านี้ไปใช้ในทางที่ผิดหรือไม่เขาถึงจะขายให้ได้นะคะนี่คือสิ่งที่ต่างประเทศทำกันแล้วก็มีการทบทวนทุกสองปีว่าโอเคซื้อไปละขึ้นทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วมาทบทวนกันอีกรอบซิว่าคุณควรจะต่ออายุได้ครอบครองปืนหรือเปล่านี่คืออาจารย์บอกเราใช่ไหมคะเวียนขอพาต่อไปถึงพูดถึงเมื่อกี้ที่อาจารย์ได้ทิ้งท้ายเอาไว้นะคะอีกท่านหนึ่งบอกว่าเราควรจะ
ครับ
มองข้ามเรื่องอาวุธปืนไปได้แล้วไปดูที่ต้นเหตุเรื่องของครอบครัวสถาบันครอบครัวเอ่อทีมงานค่าจอมันดับไปแป๊บนึงทีมงานอ่ะโอเคเรียบร้อย <laughs> ไปคุยกันต่อว่าเรื่องของครอบครัวแล้วก็เรื่องของโทษคนนี้นะคะผู้ก่อเหตุคนนี้ที่อายุสิบสี่ปีที่กราดยิงที่พารากอนเนี่ยนะคะอายุเขาสิบสี่เวียนไปศึกษามาเขาบอกว่าถ้าเป็นเยาวชนที่อายุมากกว่าสิบสองแต่ไม่เกินสิบห้าเนี่ยจะไม่ต้องรับโทษทางอาญาเวียนไม่แน่ใจว่าอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ากฎหมายนี้มันยัง
อ่า ครับ
practical หรือยังใช้ได้อยู่ไหมในขณะที่บางคนบอกว่าเราควรจะดูได้แล้วว่าแรงจูงใจของผู้ก่อเหตุเนี่ยมันดูเกินเด็กเกินไปหรือเปล่า เราควรจะมองข้ามเรื่องอายุไปได้แล้วไหมในมุมของอาจารย์อาจารย์คิดยังไงคะ
เอ่อจริงๆในกฎหมายเด็กของบ้านเราเนี่ยนะครับอ่ามันมันไม่ใช่ว่าเราจะร่างแล้วเอาตามใจชอบมาใช้ได้เนื่องจากว่าเราไปลงนามในอนุสัญญาหรือความตกลงระหว่างประเทศหลายเรื่อง
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับอ่าซึ่งอันเนี้ยมันก็จะมีกรอบ ที่เราจะต้องเขาใช้ว่าในภาษากฎหมายเรียกอนุวัตก็คือต้องมาทำในกฎหมายภายในให้มันสอดคล้องด้วย
ค่ะ
นะครับผมยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งอย่างเช่นว่าในต่างประเทศเนี่ยความตกลงระหว่างประเทศเหมือนกันทุกอย่างก็คือห้ามประหารชีวิตเด็ก
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ต้องรับเข้ามาเด็กถึงจะไปก่อเหตุยิง สี่ห้า คน หกเจ็ด คนตายเนี่ยเราก็ประหารเด็กไม่ได้
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขหนึ่งนะครับทีนี้เงื่อนไขความรับผิดของเด็กเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเด็กกระทำความผิดจริงๆเนี่ยนะครับมันไม่ได้เกิดจากเด็กหรอก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยโดยหลักจริงๆอ่ะ ผ้าขาวแล้วถูกหลอกได้ง่าย
อืม
อ่าคำว่าหลอกเนี่ยอาจจะหลอกจากคนนอก นะปัจจุบันเนี่ยมันหลอกจากสังคมด้วย
อืม
อ่าหล่อหลอมอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นไอ้การเปลี่ยนแปลงเนี่ยเด็กมันก็ซึมซับ
ค่ะ
มันก็จะถูกหลอกจากสังคมจากหลายๆเรื่องด้วยเพราะฉะนั้นการทำของเด็กเนี่ยนะครับถามว่ามันมีความยับยั้งชั่งใจยั้งคิดไหมมันก็อาจจะเกิดจากสองเรื่องเรื่องที่หนึ่งก็คือ ระหว่างที่เขาโตขึ้นมาเนี่ยนะครับช่วงเนี้ยช่วงสิบสองถึงสิบห้าถึงสิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยช่วงนี้เขาเป็นวัยรุ่น
ค่ะ
ถูกไหมวัยรุ่นเราก็รู้ลักษณะไอ้จิตวิทยาพัฒนาการโอเคละอารมณ์พุ่งพล่านที่เราเรียกว่าฮอร์โมนพุ่งพล่านละนะครับพวก อารมณ์ร้อน
อืม
นะครับก้าวร้าวขาดความยั้งคิดอันนี้มันเป็นธรรมดาเป็นทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นพื้นฐานที่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
พอไปผสมกับไอ้สิ่งข้างนอกซึ่งมันเปลี่ยนแปลงเร็วสมัยก่อนเนี่ยนะครับเราอาจจะถูก สังคมพยายามที่จะควบคุมความประพฤติในกลุ่มของวัยรุ่นนะอย่างบางโมโหก็แต่ก่อนไม่กล้าตวาดครูไม่กล้าเดี๋ยวนี้โอ้โหชกครูเลยสมมติอย่างเงี้ยก็แสดงว่าสภาพสังคมเนี่ยมันเปลี่ยนค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
แล้วปรากฏว่า เด็กมันเสพนะครับสื่อเนี่ยมากใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการเข้าถึงอะไรต่างๆในสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยมันกลายเป็นง่ายไปนะครับแล้วบางครั้งเนี่ยเขาก็สับสนนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าถ้าโทษเด็กโทษเด็กได้ไหมไม่ใช่เพราะทุกวันนี้เราก็เห็นว่าเด็กถูกหลอกใช้เด็กถูกเป็นเครื่องมือค่อนข้างเยอะนั้นโดยหลักสากลเนี่ยนะครับเขาก็มองว่า เด็กเนี่ยยังไงโดยหลักสากลในทางการแพทย์โดยร่างกายโดยสติปัญญาโดยในเรื่องของอารมณ์วุฒิภาวะต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ยังไงมันสู้ผู้ใหญ่ไม่ได้หรอก
อืม
ใช่ไหมครับนะฮะ ผู้ใหญ่เนี่ยมันหลอกได้สารพัดเอาเรื่องที่เด็กไม่รู้หรือพูดแล้วเป็นเงี้ยเด็กก็ต้องคิดตามบางทีถูกหลอกนะครับอันนี้ก็เหมือนกันบางครั้งเองเนี่ยนะครับถ้าโดยหลักธรรมชาติจริงๆเขาถึงสงวนอายุในกลุ่มนี้ไว้ว่าถ้าเด็กกระทำความผิดนะถ้าเป็นเด็กนะซึ่งเด็กบ้านเราเนี่ยก็คืออายุไม่เกินสิบห้า
ค่ะ
ถ้าสิบห้าถึงสิบแปดมันคือเยาวชน ถ้าไม่เกินสิบห้าเนี่ยถ้ากระทำความผิดเนี่ย
ค่ะ
นะครับของบ้านเราแต่ก่อนเนี่ยมาเอาสิบสองถ้าสิบสองนี่ไม่ไม่เอาผิดเลยแต่ว่าขนาดที่สูงขึ้นมาเนี่ยนะครับโดยหลักจริงๆเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของศาลศาลก็อาจจะต้องมีเจ้าหน้าที่ไปศึกษาไปค้นคว้าไปสอบประวัติเรื่องอะไรต่างๆนะครับคำว่าไม่ได้รับโทษนี่ไม่ได้หมายความว่ามันจะฟรีปล่อยอิสระนะความเข้าใจคนทั่วไปมันเป็นงั้นไม่ใช่ศาลอาจจะกำหนดมาตรการให้พ่อแม่ให้อะไรต่างๆแล้วแต่มันมีเงื่อนไขซึ่งอันเนี้ยนะครับผมคิดว่าถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นการทำงานอย่างเป็นระบบ
ค่ะ
เด็กเข้าไปอยู่ในสถานพินิจนะครับมันจะมีสหวิชาชีพดูแลมีนักจิตวิทยามีอะไรต่างๆเขาก็จะศึกษาเก็บข้อมูลมาแล้วเขาก็ทำแผนแผนในการฟื้นฟูในการอะไรต่างๆแล้วก็เสนออัยการการเสนอศาลนะครับผู้อำนวยการสถานพินิจร่วมด้วยพิจารณาร่วมกันเพื่อแก้ไขเด็กอย่าลืมว่าเขาเป็นเด็กจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดในในแง่กฎหมายโทษอย่างเดียวมันไม่ใช่เพราะในตัวกฎหมายเนี่ยมันเขียนวิธีการฟื้นฟูในอะไรด้วยนะครับมันจะต้องประกอบกันและมันก็มีการวิธีการลงโทษซึ่งเขาใช้คำว่า ทางเลือกอื่นนะ alternative นะ to imprison ก็คือโดยไม่ต้องจำคุก นะครับก็เป็นทางเลือกที่จะลงโทษแบบอื่นได้อีกหลายอย่าง
ค่ะ
อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ย นะครับผมเข้าใจว่าถ้าเราจะมาดูว่าเฮ้ยเด็กทำอย่างนี้มันรู้ตัวตอนที่เด็กทำเนี่ย มันรู้ตัวมันมีสติทุกอย่างมันเตรียมมันอะไรต่างๆแต่นั่นเนี่ยมันก็คือเด็ก นะครับถ้าเข้าใจจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการรู้ตัวของเขาณเวลานั้นเนี่ยกับการรู้ตัวของผู้ใหญ่ในการก่อเหตุมันไม่เหมือนกันหรอก ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าคุณจะเอาความสะใจอย่างเดียวแล้วมาทำมาโอ๊ยเด็กมันเป็นงี้มันจะต้องเอาให้ตายเนี่ยนะมันมันผิดจากหลักทั่วไปที่เขาเข้าใจว่าไอ้ปรัชญาเด็กการแก้ไขฟื้นฟูเด็กเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
ครับ
เมื่อกี้มีสองประเด็นที่เวียนสนใจต่อพูดถึงเรื่องการฟื้นฟูเด็กหลังจากที่ก่อเหตุไปนะคะแล้วก็สังคมบอกว่าถ้าในเมื่อในทางกฎหมายตอนนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะเอาผิดได้ตามหลักการคุ้มครองเด็กเราไม่สามารถที่จะประหารชีวิตเด็กได้แน่นอนอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะคะทางกฎหมายที่บอกมา
ครับ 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 ครับ
เวียนอยากถามว่าแล้วถ้าอย่างนั้นเราลงโทษผู้ปกครองได้ไหมคะผู้ปกครองที่เลี้ยงดูเด็กขึ้นมา
ครับ
อืมเขาควรจะมีผล
คืองี้ ครับ
ได้รับหรือเปล่าคะ
เราแบ่งสองส่วนนะครับส่วนทางแพ่งกับส่วนอาญา
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าในแพ่งเนี่ยโอเคละนะครับหมายถึงว่าตอนนี้เรากำลังมองไปที่ผู้ปกครองก่อนนะครับ การลงโทษผู้ปกครองเนี่ยเมื่อเด็กยังไม่บรรลุนิติภาวะแล้วเป็นเด็กที่อยู่ในครอบครองเนี่ยอำนาจปกครองอยู่ที่ตัวพ่อแม่อยู่แล้ว
ค่ะ อืม
นะครับดังนั้นในทางแพ่งในทางละเมิดเนี่ยค่าเสียหายค่าอะไรต่างถ้ามีการฟ้องร้องเนี่ยโอเคก็เรียกจากพ่อแม่อันนี้ก็จุดหนึ่งนะครับทีนี้ในทางอาญาเนี่ยมันก็มีคำถามว่า
ค่ะ
จะลงโทษพ่อแม่ได้ไหม
อืม
นะครับนะจริงๆในประเทศไทยเนี่ยกฎหมายที่อาญาที่บัญญัติลงโทษตัวพ่อแม่โดยตรงเนี่ยยังไม่มีนะครับยังไม่มีบางประเทศได้มีอันนี้ในทางอาญานะครับ
ค่ะ
แต่ในประเทศไทยเนี่ยเรา พยายามใช้กฎหมายซึ่งมันมีอยู่ก็คือเราเรียกว่าพรบคุ้มครองเด็ก
ค่ะ
ไอ้พรบคุ้มครองเด็กเนี่ยเราเคยใช้นะไม่ใช่ไม่เคยใช้
อืม
เราเคยใช้กับเด็กแว้นเด็กแว้นเนี่ยนะครับเวลาที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปอะไรต่างสมัยก่อนเนี่ยเราจับยึดรถมาแล้วก็พ่อแม่ประกันตัวก็ปล่อยไปนะเด็กก็ยังทำอีกนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเนี่ยก็คือเขาก็เลยเอา พรบคุ้มครองเด็กเนี่ยมาใช้ ใช้ยังไงก็คือมันมีบทบัญญัติหนึ่งก็คือว่าให้เอาผิดบุคคลที่ยุยงส่งเสริมให้เด็กกระทำความผิด
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยมันเคยมีเคสที่ตำรวจเนี่ยเขาก็ทำคดีแล้วก็ฟ้องไปเลยว่าการที่นะครับพ่อแม่ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้เด็กแม้ว่าณในคดีนั้นเนี่ยพ่อแม่จะบอกว่าซื้อให้เด็กมันขับไปเรียน แต่คุณขับไปเรียนเด็กมันเลิกเรียนสี่ห้าโมงเพราะฉะนั้นกลับมาพ่อแม่ต้องเก็บกุญแจห้ามมันเอามอเตอร์ไซค์ออก การที่ปล่อยให้เด็กเนี่ยเอามอเตอร์ไซค์ออกแล้วมันไปขับนะก็แสดงว่าพ่อแม่ยุยงส่งเสริมให้เด็กกระทำความผิดนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็ยังไปพวกร้านแต่ง ไอ้ท่อมอเตอร์ไซค์อีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยคุณทำนี้ก็ยุยงส่งเสริมให้เด็กกระทำความผิดเหมือนกันนะครับกรณีแบบนี้เนี่ยปรากฏว่าเคสที่ผ่านมาเนี่ยศาลก็ตัดสินนะเอาพ่อแม่มาเฮ้ยคุณปล่อยให้เด็กไปขับกลางคืนนะครับแสดงว่าคุณไม่ได้ควบคุม คุณซื้อมอเตอร์ไซค์ให้เด็กและเด็กเนี่ยคุณไม่ควบคุมว่าให้ไปเรียนอย่างเดียวแต่คุณเอาไปใช้ให้เด็กมันอยู่ข้างนอกเนี่ยแสดงว่ายุยงส่งเสริมให้เด็กกระทำความผิด ศาลลงโทษจำคุกพ่อแม่นะครับผมจำไม่ได้ว่าปีนึงหกเดือนแต่โทษจำคุกเนี่ยให้รอลงอาญาไว้ปีนึงก็คือว่าถ้ายังปล่อยให้เด็กทำผิดเงี้ย พ่อแม่ติดคุก
อืม
นะครับตั้งแต่นั้นมาพ่อก็หมายหัวเลยว่าถ้าเองทำอีก เสร็จ
อืม
มันก็เป็นวิธีกำราบได้อันนี้ก็เป็นมาตรการในการที่ทางอาญาเนี่ยนะครับก็อาจจะใช้ได้เหมือนกันนะครับอย่างกรณีนี้ก็มีคนถามว่าเอ๊ะแล้วอย่างเงี้ยมันได้ไหมก็ต้องไปดูว่าพฤติกรรมของพ่อแม่เนี่ยมันเป็นการยุยงส่งเสริมให้เด็กกระทำความผิดไหม
ค่ะ อืม อืม
อย่างเงี้ยครับนะเช่นสมมติว่า อ่ะลูกพาไปซ้อมไม่พอซื้อลูกกระสุนให้สมมตินะครับอย่างเงี้ยถ้าพฤติกรรมมันเข้าข่ายก็อาจจะได้
ค่ะ
ครับ
อืม
สำนักข่าว TODAY Make Tomorrow Today.